สวัสดีครับ มิสเตอร์ท่อตัน รับแก้ไขปัญหาท่ออุดตันทุกชนิดแบบมืออาชีพ ในเคสนี้ ลูกค้าแจ้งอ่างอาบน้ำอุดตันไหลลงช้ามาก หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบ ท่อน้ำทิ้งใต้อ่างอาบน้ำอุดตัน ช่างจึงทำการยกรื้อ เพื่อหาสาเหตุของการอุดตัน หลังจากการยกรื้อ ตรวจสอบพบ สายอ่อนบริเวณใต้อ่างอาบน้ำหักบี้ ช่างจึงทำการเปลี่ยน และติดตั้งกลับตามมาตรฐาน ขอบคุณครับ